สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GearSnap ช่องรีวิวรถที่พาคุณไปสัมผัสยนตรกรรมใหม่ๆก่อนใครวันนี้เราขอพาทุกคนไปพบกับรถยนต์อเนกประสงค์แบบ เจ็ด ที่นั่งที่ขายดีที่สุดรุ่นหนึ่งในบ้านเรา กับ สองพันยี่สิบหก Isuzu MU-X รุ่นใหม่ล่าสุดที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่ ทั้งภายนอกภายในและเทคโนโลยีโดยยังคงไว้ซึ่งจุดแข็งเดิมที่ทุกคนไว้วางใจ อย่างความทนทานความปลอดภัยและการบำรุงรักษาที่ง่าย เริ่มต้นกันที่งานออกแบบภายนอกกันก่อนเลยครับ MUX รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่หมดจด ที่ Isuzu เรียกว่า Bold Luxury โดยเน้นเส้นสายที่ชัดเจนโฉบเฉี่ยวแต่ไม่ทิ้งความเรียบหรู ตัวกระจังหน้าเป็นแบบดีไซน์ สาม มิติทรงหกเหลี่ยม ปรับใหม่ให้ดูทันสมัยและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เสริมด้วยไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ที่มีฟังก์ชันปรับระดับแสงอัตโนมัติตามสภาพถนน และไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี เส้นเรียวยาวที่ให้ลุคหรูดูพรีเมียมมากกว่าเดิม เส้นสายด้านข้างเน้นความบึกบึนและทรงพลังด้วยโป่งซุ้มล้อดีไซน์ใหม่ ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด ยี่สิบ นิ้วเสริมภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งแต่นุ่มนวลในคราวเดียวกัน ฝาท้ายดีไซน์ใหม่ทรงสปอร์ตพร้อมสปอยเลอร์และไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guide ที่โดดเด่นในยามค่ำคืนทำให้ MUX สองพันยี่สิบหก กลายเป็นรถที่ไม่ว่าจอดอยู่ที่ไหนก็สะดุดตา เข้าไปภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความหรูหราและเงียบสงบ Isuzu ได้ยกระดับคุณภาพวัสดุในห้องโดยสารให้สัมผัสนุ่มขึ้นทุกจุด เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้เดินด้ายตะเข็บคู่ พวงมาลัยทรงสปอร์ตหุ้มหนังแท้พร้อมระบบมัลติฟังก์ชันแบบสัมผัส จอแสดงผลหลังพวงมาลัยแบบฟูลดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่สามารถเลือกดูข้อมูลต่างๆ ได้หลากหลายทั้งมาตรวัดรอบความเร็วระบบนำทางการแสดงผลของ เอ ดี เอ เอส และข้อมูลพลังงานแบบเรียลไทม์ ตรงกลางคอนโซลคือหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ สิบสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงพรีเมียมจาก Bose จำนวน สิบ ลำโพงที่ให้เสียงคมชัดรอบทิศทางเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ ระบบปรับอากาศแบบ tri-zone สำหรับผู้โดยสารแถวหน้าและแถวหลัง พร้อมช่องแอร์แบบฝังในเพดานเพิ่มความเย็นทั่วถึงทั้งคัน MU-X สองพันยี่สิบหก ยังเพิ่มความสะดวกสบายด้วยเบาะคนขับปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทางพร้อมระบบบันทึกตำแหน่งหน่วยความจำ เบาะแถวที่ สอง ปรับเอนได้และเลื่อนหน้าหลังได้เพื่อเพิ่มพื้นที่วางขา ส่วนเบาะแถวที่ สาม ถูกออกแบบใหม่ให้นั่งได้จริงรองรับผู้โดยสารได้สบายแม้ในระยะทางไกล พร้อมระบบพับเบาะอัตโนมัติ One Touch เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้หลากหลายรูปแบบ พูดถึงเรื่องการขับขี่ MU-X สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร Blue Power Gen สอง ที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อย แรงม้า แรงบิดสูงถึง สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ที่รอบต่ำเพียง หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีด ที่ปรับจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้แม่นยำและนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น สำหรับคนที่ชอบลุยรุ่นนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Terrain Command ที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ทั้ง สอง เอช สี่ เอช และ สี่ แอล พร้อมระบบ Hill Descent Control และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันทำให้มั่นใจในทุกการเดินทางทั้งทางเรียบและทางออฟโรด ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Isuzu จัดเต็มด้วยระบบ เอ ดี เอ เอส เวอร์ชันล่าสุดประกอบไปด้วย Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบเตือนจุดอับสายตา บี เอส เอ็ม กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่ง นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบ Isuzu Connect รุ่นใหม่ที่สามารถสั่งสตาร์ทรถเปิดแอร์ล็อกปลดล็อกและติดตามตำแหน่งรถได้ผ่านสมาร์ทโฟน พร้อมฟีเจอร์ความปลอดภัยที่สามารถแจ้งเตือนเมื่อรถถูกสั่นสะเทือนหรือมีการเปิดประตูผิดปกติ อีกหนึ่งไฮไลท์ของ MUX สองพันยี่สิบหก คือประตูท้ายไฟฟ้าแบบ Smart Tailgate ที่เปิดได้โดยไม่ต้องใช้มือเพียงแค่เตะเท้าใต้กันชนหลังสะดวกมากเมื่อถือของเยอะๆ และยังมีระบบปิดอัตโนมัติเมื่อเดินออกจากรถด้วย Isuzu ยังใส่ใจเรื่องการบำรุงรักษาโดยมีโปรแกรม Isuzu Care ที่ครอบคลุมการรับประกันนานถึง ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร พร้อมฟรีค่าแรงเช็คระยะและมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ สำหรับราคาคาดการณ์ในไทยตอนนี้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ถ้าดูจากฟีเจอร์ทั้งหมดคาดว่ารุ่นท็อปสุดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้สบายเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกันอย่าง Fortuner Legender Everest หรือ Pajero Sport สรุปเลยว่า MUX สองพันยี่สิบหก เป็น SUV ที่ Isuzu พัฒนาอย่างรอบด้านทั้งความสวยงามสมรรถนะความสบายและความปลอดภัยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถครอบครัวแบบ เจ็ด ที่นั่งที่พร้อมลุยทุกเส้นทางและยังมอบความพรีเมียมที่เหนือระดับกว่าเดิม ถ้าคุณชอบรถแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง GearSnap ของเราด้วยนะครับ เพราะพวกเราจะพาคุณไปพบกับรถใหม่ รถเด็ดรถหายากและรีวิวแบบเจาะลึกที่คุณจะหาจากที่ไหนไม่ได้ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับการรีวิวรถยนต์รุ่นต่อไปสวัสดีครับ ปิดคลิปด้วยโลโก้ GearSnap พร้อมเสียงดนตรีจบ